สวัสดีครับพี่น้อง สิพาไปเบิ่งจินนี่ ลูกสาวคนสวยเฮ็ดลาบหมูพี่น้อง ตามไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ตามมาครับผม อ่า น้องจินนี่จะลาบหมูนะครับ นี่สิบีบบักนาวใส่พี่น้องบัดบีบบักนาวใส่ลงไปนี่ หมูก็ล้วนมาแล้ว นี่บีบบักนาวครับ ฝีมือพี่จินนี่ครับ วันนี้ ลาบหมูแซ่บๆครับพี่น้อง นี่ ลาบหมู น้ำตกหมูคือกันครับทั้งสองอย่างครับคล้ายๆกันครับ แต่ว่าเฮ็ดสุกพี่น้อง
พอแล้ว ใส่น้ำปลานิดนึง
มากินนำกันเด้อพี่น้องสุผู้สุคนใส่น้ำปลาลงไปบัดนี้เออ
พอพอ
โอ้
เอาคนก่อน
แม่ครัวคนสวยครับ น้องจินนี่ครับ สุดยอดครับน้องจินนี่แม่ครัวคนสวยครับอ่า
เอาคั่ว
ใส่น้ำปลามะนาวลงไปแล้วก็คนเอาใส่ข้าวคั่วบัดนี้
ใส่ไปเลยติดติดไปเลยติดใส่ไปเลย
ใส่ข้าวคั่วลงไป อ้าว ใส่เยอะไหมใส่เยอะแซ่บเยอะนะพี่จินนี่ใส่ลงไปเอาคน
พอ
คนคนเข้าไปคนเข้าไปแบบนี้
คนดีๆคนให้มันเข้ากัน
อ่าคนให้เข้ากันโอ้เป็นตาแซ่บเถอะเนาะ
ใส่บักพริก คนให้มันเข้ากันก่อน
ลูกสาวข่อยเฮ็ด
ชิมเบิ่งก่อน
ลาบหมูครับเนี่ยฝีมือน้องจินนี่นะครับนี่ อ่าชิมอืมแซ่บบ่ นัวบ่
เดี๋ยวแล้ว
อ่าใส่พริกลงไป
พอ
อ่าใส่พริกลงไปอ๋อใส่หลายเด้อเผ็ดเด้อกินบ่ได้เด้อจินนี่ แน่ อ้าวคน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 ให้เข้ากัน
ใส่เด้อเอาบักชีใส่หมดเลย
คนให้เข้ากันครับอืม อืม ใส่ผักบาด ใส่ผักลงไป ใส่ผักลงไปแล้วก็คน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 มัน แซ่บไหม โอ้เป็นแต่แซ่บแต่ว่า ลาบหมูก้อยหมูของ น้องจินนี่ครับ เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี ช่องสุรศักดิ์อยู่เย็นครับมาเบิงมาเบิงครับพี่น้อง นี่
เป็นยังไงคะ
แซ่บๆครับแซ่บๆ
ดีแล้วตักใส่จานค่ะ
มากินน้ำกันครับนี่ เอาเสร็จแล้วก็เอาจานมาตักบัด
เทเลย
ตักเลยตักเลยโอ้เห็ดก็เข่าสู่พ่อสู่แม่กิน เก่งจังเลยครับน้องจินนี่สุดยอดแล้วโอ้ตักใส่จานแล้วพี่น้อง เห็นแต่แซ่บแท้ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับผมสวัสดีคร
ใส่มือัหน่อย
บ แซ่บๆนำกันเด้อสุขุทุกคนครับ